แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ แอดมีข่าวมาแจ้งกับทุกคนนะคะ ใครที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม ให้รีบสมัครม สี่สิบ แรงงานอิสระหรือฟรีแลนซ์ สิบเก้า จังหวัดนะคะ เรียกกันว่าโค้งสุดท้ายของสุดท้ายแล้วนะคะ รับเยียวยา ห้าพัน บาท ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ deadline ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้นะคะ สมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ สำหรับอาชีพอิสระฟรีแลนซ์ สิบเก้า จังหวัดพื้นที่แดงเข้ม เพื่อรับเยียวยา ห้าพัน บาทนะคะ มติครม.อนุมัติวงเงินกว่า สามหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านนะคะ เยียวยาผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า สี่สิบ ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐ นั่นก็คือ ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้มนะคะ โดยช่วยเหลือค่าครองชีพคนละ ห้าพัน บาท กลุ่มผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า จำนวน หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน มาตรา สี่สิบ จำนวน ห้าล้านสองแสนห้าหมื่นแปดพันสามสิบ คนนะคะ พร้อมกันนี้ครม.ยังเห็นชอบให้แรงงานอิสระหรือฟรีแลนซ์ในพื้นที่สีแดงเข้ม สิบเก้า จังหวัดนะคะ สามารถลงทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ได้จนถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ ซึ่งก็เหลืออีกไม่กี่วันนะคะ เพื่อรับสิทธิประโยชน์จากประกันสังคม และรับเงินเยียวยาจำนวน ห้าพัน บาท สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้มที่สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ได้นะคะ สิบหก จังหวัดสีแดงเข้มที่สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ได้นะคะ มีฉะเชิงเทรา ชลบุรี อยุธยา นครนายก เพชรบูรณ์ สมุทรสงคราม นครราชสีมา ระยอง สระบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ราชบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ปราจีนบุรี ลพบุรี อ่างทอง ตาก เพชรบุรี และสิงห์บุรีนะคะ คุณสมบัตินะคะ อายุ สิบห้าถึงหกสิบห้า ปีบริบูรณ์ ประกอบอาชีพอิสระหรือฟรีแลนซ์ ไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า ไม่เป็นข้าราชการหรือผู้รับบำนาญของกรมบัญชีกลาง ผู้มีบัตรประจำตัวที่ไม่มีสัญชาติไทยขึ้นต้นด้วยเลขศูนย์ เลขหก เลขเจ็ด นะคะ คุณสมบัติผู้สมัคร ช่องทางสมัครนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือเว็บไซต์ประกันสังคมนะคะ สายด่วนกระทรวงแรงงาน หนึ่งห้าศูนย์หก หน่วยบริการที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส เซเว่นอีเลฟเว่น ธกส บิ๊กซี สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ จังหวัดสาขาเครือข่ายประกันสังคมนะคะ ช่องทางชำระเงินนะคะ อันดับแรกที่มองเห็นก็คือ เซเว่น อีเลฟเว่น บิ๊กซี ตู้บุญเติม ช้อปปี้เพย์ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธกส เหล่านี้สามารถชำระเงินได้ สมัครปุ๊บ รีบไปชำระเงินเลยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ และรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ล่าสุดธนาคารกรุงไทยแจ้งผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ พร้อมโอนเงินเยียวยาผ่านพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชนนะคะ ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดรวม ยี่สิบเก้า จังหวัด เริ่ม ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ เยียวยาผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จำนวน ห้าพัน บาท จะโอนวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม เยียวยาผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ รับเยียวยา ห้าพัน บาทเข้าบัญชี พร้อมเพย์ผูกบัตรประชาชน เริ่มโอน ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก สิงหาคมนี้ โอนวันละ หนึ่งจุดห้า ล้านราย อัปเดตล่าสุดนะคะ รีบกันเลยนะคะ สมัครม สี่สิบ แรงงานอิสระฟรีแลนซ์ สิบเก้า จังหวัดโค้งสุดท้าย เหลือเพียงอีกไม่กี่วันนะคะ ไม่งั้นชวดรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท